ทีนี้มาเข้าสู่คำถามกันดีกว่านะครับ
อืม
อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวคำถามแรกนะครับ อันนี้ถามว่า nvdr ในหน้ารายชื่อผู้ถือหุ้นคืออะไรครับ
อ่าโอเคนะพอดีว่าคำถามนี้เคยถามมามาแล้วครั้งหนึ่งนะแต่ก็เอ่อตอนนั้นก็ยังไม่ได้หาคำตอบมานะวันนี้หาคำตอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะ
ครับ
nvdr คืออะไรอันดับแรกนะจริงพี่มีหน้าหน้าแชร์หน้าจอด้วยนะเบิร์ต
อ่ามา
อ่าโอเคนะครับอันนี้คือในเว็บไซต์เลยนะในเว็บไซต์ก็มีบอกอยู่แล้วนะครับว่า nvdr เนี่ยมันย่อมาจาก Non-Voting Depository Receipt
อืม
นะครับเอ๊ะมันคืออะไรวะดูยากกว่าเดิม <laughs> นะเข้าใจยากกว่าเดิม หลักๆคืออย่างนี้ครับมันเป็นทางเลือกครับมันเป็นทางเลือกให้นักลงทุนต่างชาติสามารถซื้อหุ้นได้สามารถซื้อหุ้นไทยได้ทีนี้มันมีข้อจำกัดครับการเป็นนักลงทุนต่างชาตินะครับมันมีข้อจำกัดในการซื้อหุ้นนิดหน่อยนะยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ครับในตารางนี้จะเป็นตัวที่บ่งบอกสิทธิ์นะสิทธิ์ของนักลงทุนต่างชาติว่าถ้านักลงทุนต่างชาตินะครับซื้อหุ้นปกติเนี่ย local share ก็คือซื้อเหมือนคนไทยซื้ออะโอเคป่ะนะ local share คือหุ้นสามัญตามปกติเลยนะครับเขาเนี่ยนะครับจะมีสิทธิ์นะ capital gain right ก็คือมีสิทธิ์นะครับในการเก็งกำไรหุ้นได้
ครับ
สมมุติซื้อหุ้นมาสิบบาทขายที่สิบห้าบาทเขากำไรห้าบาทโอเคไหมอันนี้เขามีสิทธิ์นะ
ครับ
ถ้าซื้อหุ้นตัวเดียวกันกับเราเลยนะแต่ตามกฎเนี่ยเขาจะไม่มีสิทธิ์ครับในการรับเงินปันผล
อืม
อ่าเขาจะไม่มีสิทธิ์รับเงินปันผลแบบนี้ work นะครับถ้าเบิร์เป็นนักลงทุนต่างชาติมาลงทุนบ้านเราซื้อหุ้นแล้วปันผลก็ไม่ได้ครับเอาไหมครับ
ไม่เอา
จะดีเหรอวะ <laughs> นะ
<chuckles>
โอเคแล้วก็ไม่มีสิทธิ์โหวตด้วย
อืม
ปกติเนี่ยนะครับเวลาที่เราซื้อหุ้นเนี่ยจริงๆมันมีสิทธิ์อยู่หนึ่งสิทธิ์นะสิทธิ์หนึ่งก็คือสิทธิ์ในการจริงๆนักลงทุนก็เหมือนเหมือนอันนี้แหละนะคือเรามีสิทธิ์ที่จะสามารถซื้อขายหุ้นได้ใช่ไหมครับคนไทยนะเรามีสิทธิ์ที่จะรับเงินปันผลใช่ไหมครับแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะโหวตด้วยโหวตคืออะไรเช่นในแต่ละปีเนี่ยบริษัทจะมีการประชุมประจำปีที่เรียก
อืม
เอ จี เอ็ม นะหรือ Annual General Meeting นะประชุมประจำปีนะก็คือเราสามารถเข้าไปโหวตได้ว่าเอ้ยเนี่ยผู้บริหารมีวาระที่หนึ่งเนี่ยเขาจะทำงี้หนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้าเราบอกเราไม่ชอบเราไม่เอาเราโหวต no ฉันไม่เห็นด้วยเรามีสิทธิ์ตามจำนวนหุ้นที่เรามีเนี่ยหรอกไหมอ่านะครับเรามีสิทธิ์นะเหมือนออกเหมือนเหมือนเหมือนเลือกตั้งอ่ะเรามีสิทธิ์อ่ะโอเคนะตามหุ้นที่เราถือไว้นะครับแต่ในเคสของนักลงทุนต่างชาติคือไม่มีสิทธิ์
อืม
ไม่มีสิทธิ์ได้รับทั้งเงินปันผลและไม่มีสิทธิ์ทั้งโหวตด้วย
ครับ
อ่าแต่เขาเนี่ยครับมีทางเลือกอยู่สองทางนะมีทางเลือกอยู่สองทางหนึ่งเขาสามารถซื้อ foreign share ได้กับสองซื้อ
ครับ
nvdr ก็ได้นะมีสองทางเลือกมาดูกันทีละตัวนะครับว่า foreign share คืออะไร foreign share นะครับคือเป็นหุ้นกระดานต่างประเทศ หุ้นไทยนะ
ครับ
เป็นหุ้นไทยนะ แต่เป็นกระดานต่างประเทศ ซึ่งสามารถซื้อขายเป็นหลักๆ คือฝรั่งเลย แต่คนไทยก็ซื้อได้นะครับ
ครับ
แต่เป็นหุ้นที่เอาไว้ให้ฝรั่งซื้อโดยเฉพาะ มันมีสิทธิ์เฉพาะของฝรั่งนะครับ ก็คือสิทธิ์นั้นก็คือเขาสามารถ ได้รับการซื้อแบบ gain ด้วยนะ gain แปลว่าแบบว่า capital gain อะนะซื้อซื้อสิบบาทขายสิบสองบาทก็ได้กำไรสองบาทเขามีสิทธิ์เหมือนกันทุกประการนะ แต่ข้อดีคือการซื้อ
ครับ
foreign share เนี่ยเขาสามารถได้ dividend ด้วย
อืม
ได้ dividend ด้วยและได้โหวตด้วย
อืม
และได้โหวตด้วยนะและได้โหวตด้วยนะครับ
ครับ
แต่หุ้นหลาย ๆ ตัวนะครับเบิร์ต <coughs> จะมีเงื่อนไขอยู่ครับ จะมีเงื่อนไขว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยไม่สามารถถือหุ้นได้เกิน
อืม
limit กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อ่ามันมี limit ตรงนี้อยู่ เช่น สมมติหุ้นธนาคารอย่างเงี้ยง่ายสุดนะหุ้นธนาคารเนี่ยนักลงทุนต่างชาติไม่สามารถถือได้เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมกัน
อา
รวมฝรั่งทุกคนรวมกันนะ <laughs> โอเคไหมนะฝรั่งทุกคนรวมกันเนี่ยไม่เกิน
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากซื้อเพิ่มเนี่ยต้องมาซื้อที่ทางเลือกที่สองก็คือซื้อแบบ
ครับ อา
NVDR ก็คือ งั้นไม่เป็นไรฉันซื้อแบบฉันไม่ขอโหวตไม่มีสิทธิ์โหวต
อืม
อ่านึกออกไหม <coughs> ประมาณนี้ก็คือ คือมันมีมันมีเงื่อนไขอยู่ว่า อาจจะเป็นธุรกิจที่สำคัญต่อประเทศชาตินึกออกไหมบีเอ้ยนึกออกไหมบีใช่นึกออกไหมเบิร์ดนะก็
ครับ
นะดังนั้นเนี่ย NVDR ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่สมมติว่าถ้ามันเต็มเพดานแล้วนึกออกไหมครับ
อันนี้รวมถึงกองทุนต่างชาติด้วยใช่ไหม ที่เข้ามาซื้ออย่างงี้?
ใช่ถูกต้อง
อ๋อถึงว่ามันเห็น
ใช่ครับสำคัญ
เห็น อยู่หลายตัว เกือบทุกตัวเลยมั้ง เห็นตลอดเลย
ใช่ถูกต้องทีนี้อ่ะมาดูทีละตัวมาดูทางเลือกแรกก่อน
อืม
ทางเลือกแรกคือ foreign share เนี่ยจะบอกว่ามันเป็นหุ้นกระดานต่างประเทศเลย ซึ่งจุดสังเกตนะครับ มันจะมีขีด F อยู่ข้างหลังครับ เคยสังเกตไหมไม่เคยใช่ไหม
เคย เคย เคยเห็น
โอ้เคยเห็นด้วยเหรออ่าโอเค
ไม่รู้คืออะไร ตอนแรกนึกว่า ฟิวเจอร์ อะไรอย่างงี้ <chuckles>
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันคือกระดานกระดาน
ครับ
foreign นะยกตัวอย่างนะ มันมีแค่หุ้นบางตัวด้วยนะมีแค่หุ้นบางตัวไม่ได้มีทุกตัวนะครับพี่ยกอย่างแบงค์แล้วกันนะแบงค์นี่มันค่อนข้างชัดเจนนะครับ
อ๋อ
K-Bank ขีด F นี่
อืม
นี่มันเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งเลย มีราคาเป็นของตัวเองนะเบิร์ต
อา ครับ
นี่เห็นไหมร้อยยี่สิบบาท วันนี้ลดมาสองบาทแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูอีกตัวหนึ่งนะหมายว่าจะให้ดูเทียบกับตัวแม่
อืม
นี่ให้ดูกับ K-Bank เฉยๆนี่เห็นไหม K-Bank ตอนนี้ร้อยยี่สิบบาทห้าสิบตังค์
โอ้ใกล้กันมาก อืม
อ่าแต่ตัว
อืม
K-Bank F เนี่ยร้อยยี่สิบบาทถ้วน
อ้าว
มันถือเป็นคนละตัวกันนะครับ
อ๋อ
คนละตัวกันเลย
จะไปมอง จะไปมองว่า F ถูกกว่า อย่างงี้ไม่ได้เนาะ
ก็มองได้ครับ
อ้าว เหรอ <chuckles>
ใช่ <coughs> มันมีอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่แบบ สำหรับนักเก็งกำไรเขาเล่นกันนะ บอกไว้ก่อนว่านักนักเก็งกำไรเคยเล่นกัน
อ๋อ เหรอ
อันนี้พี่บอกตรงนะแอบแอบบอกนะว่าตอนเด็กๆนะตอนเด็กๆขอย้ำนะตอนเด็กๆ <laughs> นะครับตอนเด็กๆพี่เคยทำเหมือนกัน ก็คือแบบเขาเรียกว่า switch trade
เออ
switch trade คือ <coughs> คือเราเห็นว่าหุ้นตัวไหนถูกกว่าเราก็ซื้อตัวนั้นอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าอย่างเงี้ย <coughs> เพราะว่า <coughs> คือในทางปฏิบัติมันควรต้องราคาเท่ากันไงจริงปะ แต่ว่าสภาพคล่องไม่เท่ากันไงสภาพคล่องของฝั่ง
อืม
F ก็ต้องน้อยกว่านึกออกไหม
อืม
อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ <coughs> อ่าก็อ่าเป็นเป็นกระดานกระดาน foreign นะกระดาน foreign นะครับอ่าเผื่อเป็นเป็นไอเดียนะเนี่ยมันจะมีแบบสองตัวอยู่แล้วนะครับ หุ้นบางตัวก็จะมีนะไม่ไม่รู้แต่แบงก์น่าจะมีหมดแหละนะครับ บี บี แอล แล้วกันอ่ะ เนี่ยนะ บี บี แอล ก็จะมี บี บี แอล ธรรมดาหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะกับบี
อืม
บี แอล ขีด F หนึ่งร้อยสิบห้าบาทห้าสิบเอานี้แพงกว่า อะไรอย่างเงี้ยอ่าประมาณนี้นะครับก็ถือเป็นกระดานกระดานต่างประเทศนะกระดานเป็นกระดานต่างประเทศซึ่งเอาไว้สำหรับให้นักลงทุนต่างชาติซื้อแต่คนไทยก็ซื้อได้เช่นกันนะก็คนไทยนี่แหละนะไปซื้อเบียดเบียนเขา
อือ ๆ ครับ <chuckles> เออ
นะล้อเล่นล้อเล่นนะครับอ่ะทีนี้ สำหรับทางเลือกนะที่ฝรั่งสามารถซื้อได้ก็คือซื้อผ่านซื้อผ่าน nvdr นะ
อืม
ซื้อผ่าน nvdr นะครับ nvdr ที่บอกแล้วว่ามันคือ non-voting depository receipt นะครับซึ่ง nvdr ในบ้านเราเนี่ยจะใช้คำว่าไทย nvdr นะใช้คำว่าไทย nvdr ไทย nvdr แปลว่าอะไรแปลว่า nvdr เนี้ยเป็นของประเทศไทย
อืม
เห็นไหมเป็นของประเทศไทยแค่นั้นเลยนะดังนั้นวิธีการดูก็ดูอย่างนี้นะครับเดี๋ยวต้องไปดูที่ ไปดูที่อ่า บี บี แอล นี่แหละนะครับอ่า บี บี แอล นะแล้วก็ไปดูที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับไปดูที่ผู้ผู้ถือหุ้นรายใหญ่นี่เราก็จะเห็นแล้วครับว่านี่บริษัทไทย nvdr เห็นไหม
อืม
ไทย nvdr เนี่ยอันนี้แหละนะครับก็ก็คือเป็นเป็นบริษัทนะที่เป็นตัวแทนตัวกลางซื้อหุ้นแทนฝรั่งเหล่านี้นี่ออกไหมครับ
อืม
อ่าประมาณนี้ครับ ถ้าฝรั่งอยากซื้อหุ้นเนี้ยอยากซื้อตรงนี้ก็มาซื้อผ่าน nvdr นะครับ nvdr ก็จะมาซื้อให้อย่างเงี้ยครับเป็นต้นนะก็คือจะ <coughs> จะมีสิทธิ์ได้เงินปันผลแต่ก็จะไม่มีสิทธิ์โหวตอย่างเงี้ยครับเป็นต้น นะ
อา โอเค น่าจะเข้าใจแล้วแหละนะครับคงไม่ต้องบอกแล้วว่าซื้อ
อืม
nvdr ยังไง เพราะเราไม่ใช่ชาวต่างชาติกัน <chuckles>
ใช่ใช่ใช่